สวัสดีครับพบกับช่อง KruV DIY กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้นะครับมีแฟนคลับถามมาว่า 1 จะรู้ได้ไงว่าน้ำยาแอร์มันหมดนะฮะแอร์รถยนต์เนี่ยมันหมดเราจะดูได้ไงเราสังเกตยังไงนะครับอาการแรกๆคือเนี่ยมันแอร์ไม่เย็นเขาบอกนะครับแล้วจะรู้ได้ไงจะได้ไม่โดนหลอกอะไรเงี้ยเดี๋ยวมาดูคลิปนี้นะฮะจะได้ไม่โดนหลอกว่า น้ำยาแอร์หมดนะครับแล้วก็ไปเติมน้ำยาแอร์หมดเป็นพันสองพันอะไรเงี้ยนะครับ ประเด็นที่2ถ้ารู้ว่ามันหมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะ ทำยังไงนั่นเองนะครับ นะฮะเราจะทำยังไงนะครับแน่นอนว่าถ้าสมมุติว่าเรารู้มันหมดแล้วนะครับสิ่งที่จะต้องทำก็คือ1ซื้อน้ำยาแอร์แหละครับเติมเองหรือจะให้ช่างเติมก็แล้วแต่ทีเนี้ยคลิปนี้จะมาสอนดูว่าเติมเองทำยังไงนะครับอันดับแรกนะครับ น้ำยาแอร์ที่ซื้อมาตามโลกออนไลน์ทั่วไปนะครับนี่ก็กระป๋องละ100นิดๆนะ110 120 บาทนะครับ แล้วก็หัวเติมมันก็ประมาณ50-60 บาทนะครับบางอันก็ขายพร้อมกระป๋องมาเลย นะก็จะประมาณ150 160 บาทประมาณนี้นะครับ อันที่2ก็จะเป็นตัวหัวเติมนะครับหัวเติมน้ำยานะครับซึ่งตัวนี้ก็สำคัญนะครับเราใช้ตัวเดียวนะใช้สีน้ำเงินอย่างเดียวนะครับเติมทางคอเย็นนะครับ ทางท่อเย็นนะฮะ ทีเนี้ย อีกอันนึงมักถามกันบ่อยๆครับมีอุปกรณ์แค่นี้เติมได้เหรออะไรเงี้ยครับจำเป็นต้องซื้อเกจด้วยไหมอีกเป็นพันนะฮะหรือบางเพจก็ขาย500-600อย่างเงี้ย นะเดี๋ยวคลิปนี้มาดูว่าไม่จำเป็นเลยฮะไม่จำเป็นแล้วทำยังไงถึงจะเติมได้ครับเดี๋ยวผมจะแนะนำนะครับแล้วก็ใช้แค่นี้สายเติมน้ำยาก็พอละนะครับ ต่อตัวนี้เข้ากับกระป๋องนะครับต่อเสร็จเรียบร้อยต่อสายน้ำยาเข้าไปแล้วก็มาต่อเข้ากับหัวเติมน้ำยาแค่นั้นเองนะครับพอเสร็จแล้วเราก็ไปต่อที่รถแล้วก็ต้องสังเกตนะครับในช่วงที่เราเปิดแอร์แล้วก็เติมยาเข้าไปนะครับมาดูว่าจะทำยังไงกันนะครับ เราจะรู้ได้ไงว่า น้ำยาแอร์หมดอันนี้วันนี้เกิดค่ำๆนิดนึงนะฮะพอดี มีถามมาก็เลยต่อไปนะครับ เราดูตาแมวตรงนี้นะครับเดี๋ยวกล้องซูมเข้าไปนะครับตาแมวตัวนี้นะครับมันจะเป็นฟองอยู่นะครับเป็นฟอง ฟอดฟอดฟอดเลยนะครับเป็นฟองแล้วก็ขาวๆขุ่นๆนะฮะลักษณะเนี้ย นะครับน้ำยาแอร์หมดแล้วนะครับเริ่มหมดแล้วก็สามารถเติมได้เลยนะครับ ทีเนี้ยบางท่านก็ถ้าจะรู้ได้ไงว่ามันเต็มนะครับก็คือมันใสนั่นเองนะถ้ามันเต็มแล้วมันจะใส มันจะไม่เป็นขุ่นๆและเป็นฟองๆแบบนี้นะครับ เพราะนั้นก็นี่คือจุดสังเกตจุดหนึ่งนะครับว่ารู้ได้ไงว่าน้ำยาแอร์มันหมดนะครับเดี๋ยวนี้เรามาดูต่อไปว่าเมื่อน้ำยาแอร์หมดแล้วเนี่ยนะครับเราจะทำยังไงต่อกับมันนะครับก็คือเราจะเติมน้ำยานะครับ พอเติมน้ำยาเนี่ยนะครับเราจะเติมในตรงท่อไหนถ้าตรงข้อต่อเติมเนี่ยถ้าตัว H เนี่ยแสดงว่าตัวนี้ high pressure นะครับซึ่งเป็นท่อร้อนนะผมเรียกท่อร้อนนะครับเราไม่เติมตัวนี้นะครับเราจะไปเติมตัวนี้นะครับตัว L นะครับ L คือ low นะครับตัวนี้น้ำยาท่อมันจะเป็นท่อเย็นนะครับเราจะจับดูมันจะเย็นๆเพราะฉะนั้นก็อันนี้ของ Vios นะฮะจะเป็นลักษณะนี้นะครับ Vios ตัวนี้ปี 2010 นะฮะก็ ใช้ลักษณะนี้นะครับก็คือเติมตรงนี้วันนั้นเรามาดูว่าเริ่มต้นเราทำไงนะครับ สำหรับการเติมน้ำยานะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ จะผมก็จะใส่วาล์วตัวนี้ลงไปนะครับ ก่อนจะใส่วาล์วนะครับ สังเกตว่ามันจะมีสอนอยู่ข้างในนะฮะสอนตัวอยู่ข้างในเนี่ยเราพยายามถอนมันออกก่อนนะครับ ถอนมันออกก่อนนะครับ ถอนมันออกให้หมดนะฮะก็คือเอาให้มันลึกลงไปหมุน นะครับตามเข็มไอ้โทษเข็มนาฬิกาแล้วก็ให้มันหมุนลงไปเพราะว่าสอนตัวนี้มันจะแทงกับ ตัวกระป๋องเพื่อให้น้ำยามันออกมา ทีเนี้ยนะครับ เวลาประกอบก็เหมือนเดิมครับไม่ยากครับก็หมุนเข้าไปเรื่อยๆนะฮะ ง่ายนะฮะหมุนเข้าไป หมุนเข้าไปก่อน หมุนเข้าไปนะครับ ก็หมุนล็อกนะครับแค่นั้นเองทีนี้ ข้อสำคัญก็คือ นะครับ เนื่องจากว่าเราจะ ไม่ใช้เกจนะครับ ในการวัดในการ วัดค่าหรือในการเติม เพราะว่าบางคนก็ซื้อมาไม่ได้ใช้นะครับไม่ใช่ช่างอะไรเงี้ยครับ ซื้อมาอยากเติมเองเลยครับ อย่าลืมนะครับว่าวาล์วตัวนี้สำคัญที่สุด วาล์วตัวนี้เป็นตัวที่หนึ่งเจาะฝาลงไปเพื่อให้ น้ำยาออกมานะครับ แต่ตอนที่เจาะเนี่ยนะครับ น้ำยาพอเจาะปุ๊บน้ำยาจะพุ่งมาเลย ฮะน้ำยามันจะพุ่งออกมา เพราะนั้นเนี่ยตอนนี้สำคัญเพราะนั้นสิ่งแรกที่จะต้องมีนะฮะก็หนึ่งก็คือตัวหัวปิดตัวนี้นะครับ ผมใช้หัวปิดปิดไว้ก่อนนะครับ ปิดไป เอาให้แน่นๆนะฮะปิด แล้วเราผมก็จะเริ่มหมุนแล้วนะฮะ ผมจะหมุนนะครับ หมุนเข้าไปปุ๊บเพื่อให้สอนเนี่ยนะครับ หรือเข็มเนี่ยมันแทงลงไปนะครับ น้ำยาก็จะ เตรียมพร้อมที่จะออกแล้วเนี่ยครับหมุนเข้าไปนะ เริ่มแทงเข้าไปแล้วครับ นะฮะ นี่ก็ ถ้าเราหมุนนะฮะถ้าหมุนให้แน่นนะครับ หมุนให้แน่นพอหมุนให้แน่นปุ๊บถ้าเราปล่อยตรงนี้เห็นไหมฮะ มันจะมีฟิตออกนิดนึงนะครับ แต่ถ้าเราหมุนปล่อยปุ๊บน้ำยาจะพุ่งทันทีเลยนะครับ จะพุ่งทันที เพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องระวังนิดนึงนะครับ ผมจะ ขออนุญาต หมุนคลายออกนิดนึงนะครับเพื่อจะหมุนตัวหัวเข้าไปอีกนิดหน่อยนะครับ ให้แน่นนะครับ ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ อ่ะเรียบร้อยนะครับนะฮะทีนี้ถ้าผมหมุนปุ๊บเนี่ยนะครับ น้ำยาจะพุ่งออกทันที เพราะนั้น ตอนช่วงแรกเราต้องปิดไว้ครับ ปิดไว้ก่อนเพื่อพอมันหมุนมันพุ่งออกปั๊บนะครับพอตอนเจาะหัวแล้ววาล์วแล้วเนี่ยมันพุ่งออกมันจะออกได้ออกไม่ได้ใช่ไหมครับ ตัวนี้คาตัวนี้อยู่ จากนั้นพอเรา ปิดสนิทแล้วนะครับปิดการล็อกระบบตัวนี้นะครับ เราออกได้แล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็มาประกอบแล้วนะครับ หัว ตัวนี้นะครับก็คือตัวเติมน้ำยานะครับเอาให้แน่นๆนะครับ อย่าเป็นแบบ หมุนพอ หย่อแยะอะไรเงี้ยนะครับไม่เอานะครับ ตัวที ด้านนะครับ อย่าหมุนแบบพอหย่อๆแยะๆนะครับหมุนเอาให้แน่นนะครับเอาให้ชัวร์นะครับ เพราะว่าน้ำยามันจะได้ไม่รั่วไม่ซึมออกมาไม่ฟีดออกมานะครับ ให้แน่น เสร็จเรียบร้อยตัวนี้ผมก็จะหมุนนะครับ เรียบร้อยเป็นอันเสร็จพิธีนะครับ พอเสร็จตรงนี้ครับสิ่งต่อมาที่เราต้องทำก็คือ หมุนวาล์วสีแดงนะครับเพื่อที่จะปล่อยน้ำยา นะเข้าสู่ระบบนะครับทีนี้ไปดูกันว่า เวลาเติมจะเติมยังไงนะครับไปดูกันครับ อันดับแรกนะครับสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์นะครับสตาร์ทเครื่องแล้วก็ต้องเปิดแอร์ด้วยนะครับ พอสตาร์ทเครื่องเปิดแอร์แล้วปุ๊บนะครับมาที่ตรงตัว วาล์วตัวนี้นะครับซึ่งเป็นตัวเติมน้ำยาฝั่ง low นะฮะตัว L นะครับทุกครั้งต้องดูให้ดีๆว่าเป็นตัว L ไหมนะครับ จากนั้นผมก็จะใช้ตัว หัวจุกเนี่ยฮะ วาล์วใส่เข้าไปนะครับล็อกนะครับ การใส่นะครับก็คือดึงขึ้นนิดนึงเห็นไหมฮะมันจะมีจังหวะในการโยกดึงขึ้นนิดนึงกดลงไปแล้วก็ปล่อยนะครับแค่นั้นเองนะครับกดลงไป นะดึงขึ้นกดลงไปแล้วก็ปล่อยนะครับดึงขึ้นกดลงไปแล้วก็ปล่อยนะครับอย่างนั้นแหละครับล็อกแล้วทีเนี้ยสำคัญที่สุดคือตอนช่วงนี้แหละครับนะจะต้องดูให้ดีๆว่า ตรง ตาแมวตรงเนี้ยนะครับ มันยังขุ่นอยู่นะครับตอนนี้ผมจะเริ่มปล่อยน้ำยาแล้วต้องปล่อยค่อยๆนะอย่าปล่อยแบบใจร้อน ค่อยๆแล้วก็สังเกตไปด้วยว่า น้ำยาเนี่ยนะครับมัน นี่ไหมเดี๋ยวผมส่องไฟนะฮะ น้ำยามัน ไอตัวนี้มันใสหรือยังนะครับต้องค่อยๆปล่อยนะครับทีนี้ผมจะเริ่มค่อยๆปล่อยแล้วนะครับพอดีวันนี้ทำมืดไปนิดนึงนะครับแฟนคลับเรียกร้องมาก็ทำไปเลยแล้วก็จะส่งคลิปไปให้ดูเลยนะครับ จะได้ทำกันเลยเขาบอกว่าซื้อของไว้แล้วรออยู่แล้วอะไรเงี้ยนะครับ ใจร้อนนะฮะซื้อของได้แล้วก็อยากจะทำเลยตรงนั้นนะครับ ก็ ผมจะค่อยๆปล่อยนะครับ น้ำยาเข้าไปแล้วครับค่อยๆเข้าไปแล้ว นะฮะ สังเกตว่ารู้ได้ไงน้ำยาอันนี้ขวดเนี้ยนะครับ ขวดนี้จะเย็นนะฮะจับดูจะเย็นน้ำยาเข้าไปแล้วฮะเริ่มเข้าไปแล้ว นะครับ ยิ่งเราหมุนออกนะฮะก็คือคลายออกเท่าไหร่นะครับน้ำยาก็จะออกไปเยอะมากนี่จะเย็นขึ้นเรื่อยๆฮะเย็นขึ้นเรื่อยๆน้ำยาลักษณะนี้คือน้ำยาไหลแล้วนะครับไหลไปแล้วนะครับ นะฮะพอเสร็จปุ๊บเราก็จะดูที่ตัวเกจนะฮะตัวลูกแก้วมันเนี่ยครับตาแมวมันเนี่ยนะครับเราดูว่า มันใสหรือยัง นะครับฟองมันหายไปหรือยังนะครับถ้าฟองมันหายไปแล้วนั่นแหละครับคือเราปิดวาล์วได้เลยนะครับปิดวาล์วได้เลยตอนนี้ผมก็ ค่อยๆปล่อยเข้าไปนะฮะค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆสังเกตว่านี่เย็นมากนะครับเย็นมากตอนนี้ไอ้น้ำเกาะแล้วนะครับ ก็ ค่อยๆปล่อยเข้าไปนะครับไม่ต้องใจร้อนนะครับ ย้ำนะฮะไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆปล่อยอะไรเพราะอะไรบางคนนี่ปล่อยฟืดเดียวเนี่ยครับ นะครับใจร้อนมากฟืดเดียวก็ กลายเป็นว่าคอมน็อกเลยก็มีนะฮะมีประเด็นปัญหาตามมาทีหลังอีกนะครับ อันนี้ก็ยังเป็นฟองอยู่นะครับผมก็จะค่อยๆปล่อยไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยปล่อยไปเรื่อยๆนะฟองนี่เย็นมากครับตัวนี้ นี่ก็ค่อยๆปล่อยไปนะครับ นะฮะอันนี้ก็เริ่มแล้วครับเริ่มจะเต็มแล้ว นะครับ เริ่มจะไม่มีฟองแล้วนะครับเริ่มใสขึ้นเรื่อยๆฟองมันจะใหญ่นะฮะเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายแล้วก็จะฟึบหายไปเลยนะครับ จากฟองขาวๆในตอนแรกนะครับ มันก็จะหายขาวเป็นใสๆหน่อยแต่ว่ายังเป็นฟองน้ำอยู่ครับฟองใหญ่ๆเหมือนน้ำไหลอะไรเงี้ยนะครับ ตอนนี้เรียบร้อยครับ หายแล้วนะครับใสนะครับถ้าดูเอาไฟมาส่องดูนะครับเห็นไหมฮะใสปิ้งเลยนะครับไม่มีฟองละนะครับนี่คือ เรียบร้อยครับเต็มนะครับ พอเต็มปุ๊บนะครับปิดวาล์วเลยครับล็อกวาล์วปิดวาล์วนะครับถอดวาล์วนะถอดตัวเกจนะครับถอดมันปุ๊บ ถอดอย่างเร็วนะเพราะเดี๋ยว น้ำยามันจะออกนะครับ เหมือนเดิมครับตอนถอดก็ดันขึ้นนะครับดันขึ้นแล้วดึงออกนะครับดันตัวฝามัน นะฮะ ดันขึ้นอย่างนี้แล้วดึงออกเลยนะครับอันนี้ดันขึ้นอย่างนี้ครับดึงออกเลยนะครับแค่นั้นเองพอเรียบร้อยก็ ปิดวาล์วนะครับปิดฝาปิดนะครับตัว L นี่นะฮะปิดไปเลย เป็นอันเรียบร้อยครับเติมน้ำยาแอร์ ครับสำหรับ EP นี้นะฮะอุปกรณ์ง่ายๆไหมครับกระป๋องใส่น้ำยาหัววาล์วนะครับแค่นั้นเองครับเติมปุ๊บนะครับแล้วก็ค่อยๆเติมใจเย็นๆอย่าใจร้อนนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับง่ายๆนะครับ คุณผู้หญิงก็ทำได้นะครับมันไม่ได้ใช้ พวก ความชำนาญอะไรมากมายนะฮะทำได้ง่ายๆนะครับคุณผู้หญิงผู้ชายทำได้หมดเพราะฉะนั้นเจอเมื่อไหร่ปั๊บรถเรามีปัญหานะครับแอร์มันน้ำยาแอร์ขาดเราเติมได้เลยครับสำหรับวันนี้นะครับ KruV DIY ก็ขอจบการนำเสนอเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ